คณิต1 50บวกบวกเก็บบทไหนดี จากพี่เคยได้คณิต1 18 คะแนนแล้วเพิ่มเป็น 91 คะแนน พี่แนะนำเป็น 4 บทออกง่ายเซตตรรกศาสตร์ Expo Log และเวกเตอร์ และ 3 บทออกเยอะลำดับอนุกรมแคลคูลัสสถิติ หลังจากเก็บเนื้อหาจบแล้วให้ปิดท้ายด้วยข้อสอบ 5 ปีย้อนหลัง ถ้าใครไม่อยากไปลองเองเพราะอีกแค่ 3 เดือนเท่านั้น พี่ได้สอนไว้ในคอร์ส 7 บทคณิต 1ทำ50 บวกบวกใน 1 เดือน ไม่ได้คณิตไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้เรื่องเพราะพี่จะปูพื้นฐานให้ก่อน แล้วค่อยปิดท้ายด้วยข้อสอบ 5 ปีย้อนหลัง ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานมาอยู่แล้วอยากลุยข้อสอบ 14 ปีย้อนหลัง พี่ได้สอนไว้ในคอร์สตะลุยโจทย์คณิต A-Level ราคาพิเศษ 2,999 บาท และปิดท้ายด้วย mock test คณิต 1 10 ชุด ทุกคอร์สที่พี่สอนมาจากประสบการณ์ที่พี่ช่วยให้น้องที่ไม่เก่งคณิตน้องที่เพิ่งเริ่มแต่ทำ50 บวกบวกๆได้ใน 1 เดือน ใครสนใจสมัครทักมาที่ math_daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราได้คณิต 1 50 บวกบวกๆแน่นอน